อัตราภาษีป้าย ซึ่งเป็นป้ายที่มีลักษณะของป้ายที่ไม่มีอักษรไทย ไม่ว่าจะมีภาพหรือเครื่องหมายใด ๆ หรือไม่ และป้ายที่มีอักษรไทยบางส่วนหรือทั้งหมดอยู่ใต้หรือต่ำกว่าอักษรภาษาต่างประเทศ และก็เป็นป้ายที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนข้อความ เปลี่ยนเครื่องหมายหรือเคลื่อนที่ได้ ตรงนี้เนี่ยคิดภาษีในอัตราเท่าไหร่ สำหรับเรื่องนี้นะครับในกฎกระทรวงกำหนดอัตราภาษีป้ายพุทธศักราช 2563 เนี่ยได้กำหนดเอาไว้ในข้อ 2 ให้กำหนดอัตราภาษีป้ายดังต่อไปนี้ วงเล็บ 3 ป้ายที่ไม่มีอักษรไทย ไม่ว่าจะมีภาพหรือเครื่องหมายใด ๆ หรือไม่ และเป็นป้ายที่มีอักษรไทยบางส่วน หรือทั้งหมดอยู่ใต้หรือต่ำกว่าอักษรต่างประเทศ กรณีที่เป็นป้ายที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนข้อความเครื่องหมายหรือเคลื่อนที่ หรือเปลี่ยนเป็นข้อความหรือเครื่องหมายหรือภาพอื่นได้ ให้คิดในอัตรา 50 บาทต่อ 500 ตารางเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีป้ายไม่มีอักษรไทย และอักษรไทยทั้งหมดหรือบางส่วนอยู่ใต้ต่ำกว่าอักษรภาษาต่างประเทศ ไม่สามารถเปลี่ยนข้อความหรือเคลื่อนที่ได้ คิดในอัตรา 50 บาทต่อ 500 ตารางเซนติเมตร